ตอกเสาเข็มในพื้นที่จำกัดต้องการคุณภาพ ภูมิสยามช่วยได้ค่ะ ภูมิสยาม ผู้ผลิตและจัดจำหน่าย เสาเข็มสปันไมโครไพล์และไอไมโครไพล์ช่วยแก้ปัญหา การก่อสร้าง ต่อเติม หรือสร้างใหม่ สะดวก สะอาด รวดเร็วค่ะ ภูมิสยาม เป็นเจ้าแรกในประเทศไทย ที่ได้รับมอกสามเก้าเจ็ดสองห้าหกสอง เสาเข็มสปันไมโครไพล์กระบวนการผลิตและการตอกได้มาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองศูนย์หนึ่งห้า และ ไอ เอส โอ สี่ห้าพันหนึ่ง สองศูนย์หนึ่งแปด ค่ะ สปันไมโครไพล์คืออะไร ในแต่ละคำ spun หมายถึงกรอหมุนปั่นเหวี่ยงโดยใช้ความเร็วรอบสูง ไมโครหมายถึงสิ่งของที่มีขนาดเล็กและไพล์หมายถึงเสาเข็มที่มีความสามารถรับน้ำหนักสิ่งปลูกสร้าง ดังนั้นเมื่อรวมคำกลุ่มนี้เข้าด้วยกัน สปันไมโครไพล์จะหมายถึงเสาเข็มขนาดเล็กที่เกิดจากกระบวนการผลิตด้วยแรงเหวี่ยงความเร็วสูงค่ะ ตอกเสาเข็มเพื่อต่อเติม หรือสร้างใหม่ ต้องการคุณภาพ คิดถึงภูมิสยามค่ะ
Bhumisiam Manufacturer and Distribution Spun Micropile, Thai Industrial Standards.